วัสดีทุกคน
นาทีประมาณห้า
วันนี้ มีนักเรียนมาใหม่จาก
ผ้ามันจะ
ยะลานะคะยะลามาโดยตรงเลย
ลวก
นี่ก็คือวันนี้จะมาเริ่มเรียนผัดไทยและหอยทอดได้อยู่2 วันนะทุกคน วันนี้เรี
ลองดู
ยนผัดไทยหอยทอดก่อน
เอาอะไรก่อน
สอนแม้กระทั่ง
เอา
เตาแก๊สใช้แบบไหนกระทะใช้แบบไหนนะทุกคน
ผัดไทยก่อน ดีกว่า
เอาเปิด
นี่
ฝั่งนี้ก่อน
สอนทุกอย่างเลยนี่สอนฟรีนะคะคำว่าฟรี
ครับ พอละ
มีจริง ๆ นะทุกคน
เปิดแรงมาก
เห็นไหมทุกคนจากยะลาเขายังมีความพยายามขับรถมา
ให้ ถ้ามันร้อนมีควันขึ้น
และอยู่ใกล้ๆอยากมีอาชีพแต่ไม่มานะทุกคน
ก็ เอาไข่ตอกไข่ลงก่อนแล้วก็ถั่วงอกลง
แล้วจะโม้มากเกินไปเราอันนี้เราจะเริ่มเรียนผัดไทยกันแล้วนะคะ
แล้วก็เส้นลงแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างลงอย่างละประมาณ1 ช้อนโต๊ะ
อาจารย์ก็สอนจนกระทั่งผอมหมดแล้ว นักเรียนก็อ้วน
กุ้ยช่ายลง คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เหมือนเราทำห่อนึงก็คือไข่ลูกนึงครับ
เดี๋ยวดิให้ควันขึ้น
ทีนี้เราจะไม่ตัดคลิปนะคะ
เพราะว่า
เราจะเป็นวิดีโอยาวทุกคนถ้าใครอยากมาดูย้อนหลังก็ปัดไป
ไม่อยากรู้น้ำหนักมือไง
ตอนที่เขาผัดก็ได้นะคะ เลื่อนไปไม่ต้อง
มาจับดู
จับแล้วจับแล้ว
คิดเยอะ เราก็ต้องอยากให้รู้ว่าที่มาที่ไปเราเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไง เราถ่ายรวมกันหมดเลยเนาะ
ดูควัน
โอเคไปเป็น
แล้วทุกวัน
ถ้าเราหรือว่าเราต้องการเร่งด่วนเราก็เร่งให้มันแรงๆให้มันร้อนก่อนแล้วก็ลดลง
อันนี้ระหว่างรอกระทะร้อนนะคะ
ให้มันร้อนเราก็ลดลง
อืม
สอนจนหมดเปลือกนะทุกคนนี่คือคำว่าฟรีนะ
เร่งด่วนบางทีเราเร่งด่วนไง
ใครบอกว่าคำว่าฟรีไม่มีในโลกนี่ฟรีนะทุกคนฟรี
มันรอไม่ได้แต่ว่าถ้าลูกค้าน้อย
น้ำปลาไม่เห็นเมื่อกี้ที่ไม่เติมไม่เห็น
ไม่เติมน้ำปลา
ไกลๆเขาก็มานะเขามาจากยะลา
ไม่
อ๋อ
ชิมดูได้
ตีรถมาเลยนะคะ
อ๋อเพราะว่ามัน
ขับรถมา2 วันพักบ้างอะไร
น้ำซอส
ชิม
บ้าง
น้ำซอสสำเร็จรูป
ดู ตอนนี้เนี่ย
เขาชิมเส้นด้วยนะเนี่ย
อืม ตัวน้ำซอสมันทำให้เส้นมีรสชาติเลย
ครับ
ขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้วจัดการเลยไข่แล้ว
อ่ะ นี่อันนี้คือครั้งแรกนะทุกคนครั้งแรกนะ ออเดอร์ก็มา
ครับ
อันนี้อยู่หน้างานจริงนะจ๊ะ
ถั่วงอก
ถั่วงอก
ถั่วงอกเลย
เฮ้ย
ตามมือ
เหมือนมืออาชีพอะแต่วางกระทะเหมือนจะไม่ใช่
วางที่ตามมือ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับพี่ครั้งแรก
<laughs> วางตะหลิวเหมือนจะไม่ใช่
เอาแล้ว
แน่นอน ครับรับประกันเลย
เฮ้ยนี่เขามา2 คนแพ็คคู่เอ้ย
ครับ เส้น
เส้นเส้นเส้น
เฮ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น นี่เขาผัดกินเองนะทุกคนนะมือครั้งแรกนะ
ได้ไหมเป็นขนาดนี้นะพี่
แล้วก็เครื่องปรุง
เครื่องปรุง อย่างละช้อน
เอ้ย
ใส่
เครื่องปรุง
จะไม่ตัดคลิปนะคะใครเลื่อนมาก็มาเลื่อนนาทีที่เขาผัดได้เลยนะนี่ก็จะมี intro มีโม้หน่อยนะ ดูออเดอร์แก๊ปหน่อยค่ะอะไร พอดีไหมพอดีอ่ะ
โอเคเอาครับ
อ้าวใส่ผัก
อ๋อใส่
กุ้ยช่าย
เข้ากัน
เอาเหมือนโกรธใครมาเหมือนโกรธใครมาละเลงเลยลูก
การเลย
เออให้มันแบบ
ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเพราะเส้นนั้นหมักไว้อย่างดีแล้ว
เขาให้เข้ากัน
โกรธแบบโกรธแฟนอ่ะเฮ้ย
ให้ทุกอย่าง
อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธ
<laughs>
อย่าเพิ่งโกรธ
ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน
เอาเส้นยีเส้นออกมา
เออ
เก่งลูกเก่ง เราก็ให้กำลังใจนักเรียนเรานะเราก็ต้องชมนักเรียนเรา
ไปกลัวมันเจ็บ จัดการเลย
นักเรียนเราเก่งมาก เราก็โม้เก่ง โอ้โห
อย่าให้เส้นขาดเยอะ
อ๋ออยากให้เส้นขาดเยอะอ๋อ
ใช่ใช่พี่เขาบอก
ทุกคนกระทะอันนี้คือ24นิ้วนะคะสำหรับร้านผัดไทยทั่วไปพอไม่ต้องใช้
มันจะรู้ประมาณไหนว่าใกล้แล้วอ่ะพี่
เอาดูถั่วงอก
30 40เพราะเราไม่ได้ออกงานวัดนะ
ถั่วงอกมันใสโอเคถั่วงอกธรรมดามันจะขาว
ใช้หน้าร้านเราถ้าผู้หญิงอ่ะ 16นิ้วอันนี้24เหมาะสำหรับ ร้านผัดไทยทั่วไป เย้ อันนี้คือครั้งแรกเดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปต่อไปทอดหอยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ